ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปคนคนนี้ของคุณรับรู้พลังงานไพ่กันนะเป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมความสัมพันธ์ของคุณสองคนไม่มีความชัดเจนกันเลย และต่อไปนี้จะเป็นอย่างไรกัน รับรู้พลังงานไพ่นะเป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมนะ คุณสองคนไม่มีความชัดเจนกัน และต่อไปจะเป็นอย่างไรเรามาดูพลังงานไพ่กันนะเป็นคลิปโดยรวมนะ5ใบนะ เขาจะทำอย่างไรในเมื่อไม่มีความชัดเจนกันกับคุณเลยคนคนนี้ของคุณ The High Priestess คุณเป็นผู้หญิงที่สวยคุณเป็นผู้หญิงที่มีออร่าคุณเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองใต้สำรับ คนคนนี้ เขารู้สึกดีกับคุณนะ คนคนนี้ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขารู้สึกดีกับคุณมากๆเวลานี้คนคนนี้ ชาวธาตุน้ำ เขาคิดมากเขาคิดเยอะเวลานี้คนคนนี้ คนที่ยังไม่มีความชัดเจนกับคุณเวลานี้เขาคิดมากๆเลยคนคนนี้ เขาทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมา คนคนนี้ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขาคิดมากเขาคิดเยอะเขาทบทวนเรื่องราวต่างๆนานาคนคนนี้ Emperor คนนี้ของคุณเป็นคนทางไกล คนนี้เป็นคนที่รักใครรักจริง The Emperor คนนี้เป็นคนทางไกล เขาใจความชัดเจนกับคุณไหมจากการที่ผ่านมาไม่มีความชัดเจนกันเลยคุณสองคนจริงๆแล้วคุณสองคนไม่มีความชัดเจนต่อกันเขาได้หันหลังคุณไปคนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน แต่เวลานี้เขารู้สึกดีกับคุณนะ เขาส่องคุณนะคนคนนี้เขาส่องคุณตลอดชาวธาตุดินประสบกัน เขารู้สึกดีกับคุณนะเรามาขยายไพ่กันนะ The High Priestess คุณคนที่สวยคุณคนที่มีออร่าทุกสิ่งอย่าง Judgment ทุกสิ่งทุกอย่างต่อจากนี้ไปความคิดของคุณความฝันของคุณ การคาดหวังของคุณจะเป็นจริง คุณสองคนจะต้องมีความชัดเจนกันเกิดขึ้นอย่างแน่นอน Judgment เขาอยากจะอุปถัมภ์ค้ำชูคุณเขาอยากจะดูแลคุณนะคนคนนี้ คนทางไกลคนนี้ของคนที่ไม่ได้พูดคุยกันเขาอยากจะดูแลคุณเขาอยากจะอุปถัมภ์ค้ำชูคุณ เขาคิดถึงคุณมากมายคนคนนี้เขาไม่เคยลืมคนคนนี้คิดถึงคุณตลอดเวลา คนคนนี้เขารู้สึกดีกับคุณนะ เขารู้สึกดีกับคุณมากๆเขาคิดถึงคุณมากๆเขาอยากจะมาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณเขาจะชัดเจนกับคุณอย่างแน่นอนคนคนนี้